สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 2/2564 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ 1-2 มีนาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมลูกเสืออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาแสดงออกทางความคิดด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างจิตสำนึก การมีส่วนร่วมด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ ค่ายลูกเสือเกาะใหญ่หนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 1-2 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ นายวิสรุตบุญยืน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ทักษะการศึกษาและอาชีพ การฝึกประกอบอาชีพ ธุรกิจ และการหารายได้ ณ ศูนย์การเรียนรู้เทศบาลตำบลอากาศอำนวย อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้ นายอนุชิตชัยนา บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ให้บริการยืมคืนหนังสือ และหนังสือล่องหน QR Code ในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอเจริญศิลป์ ครั้งที่ 3/2564 ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 15 และ 29 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้นางดาวรุ่งปารสิทธิ์ ครูกศน.ตำบล พร้อมด้วยนายวิสรุตบุญยืน ครูสรช.
เข้าร่วมการอบรมพัฒนาบุคลากร กศน.แบบออนไลน์ หลักสูตรการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้าคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ รุ่นที่ 2 ครั้งที่ 3 ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 3-4 มีนาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเกณฑ์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ร่วมกับสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง จัดกิจกรรมสอบธรรมศึกษา ประจำปี พ.ศ. 2563 เพื่อวัดความรู้การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรม ตามหลักสูตรของคณะสงฆ์พร้อมกันทั่วราชอาณาจักร และมีความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา ให้เข้าใจลึกซึ้งเพิ่มเติมจากการเรียนการสอนในห้องเรียน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการดำเนินในชีวิตต่อไป ณ สนามสอบกศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยนางนงเยาว์ปูเงิน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการประชุมคณะทำงาน ระดับศูนย์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2563 เพื่อชี้แจงการจัดสอบ สร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคณะทำงานระดับศูนย์สอบในการดำเนินงาน โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้ให้แก่นักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษา ณ สนามสอบโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 9-10 มีนาคม พ.ศ.
2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ มอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนรุ่นที่ 3 หลักสูตรการใช้โปรแกรมสำนักงาน Microsoft Office นำมาประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดิจิทัล เพื่อพัฒนาวิทยากรแกนนำครูขอ ครูคอ ครูกศน.ตำบล โดยมีนางสาวทิติพรบุธิจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ 11-13 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ศึกษาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2564 นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยบุคลากร นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กศน.สกลนครเกม ครั้งที่ 9 เพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษากศน.ให้มีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย คิดเป็น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถแก้ปัญหา และตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ห่างไกลยาเสพติด โดยมีนายวิทูล นวลนุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ณ สนามกีฬาเทศบาลสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 22-24 มีนาคม พ.ศ. 2564 กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จัดโครงการพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุ และสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคให้กับตนเอง ทั้งร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้น รวมถึงสามารถเข้าสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์ ดำเนินการนิเทศติดตามในการจัดโครงการ และพบปะพูดคุยให้ข้อคิดกับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุ ในการจัดโครงการครั้งนี้ มีผู้สูงอายุอำเภอเจริญศิลป์เข้าร่วมโครงการจำนวน 2,192 คน ณ อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 15 มีนาคม พ.ศ.
2564 บุคลากรกศน.อำเภอเจริญศิลป์รับการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานบริการจ้างเหมาครูสรช 5 ราย บรรณารักษ์ 1 ราย และพนักงานบริการ 1 ราย โดยมีนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเจริญศิลป์เป็นประธานกรรมการ พร้อมด้วยนายปราศัยมณีวัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส และนายสิริวัฒน์เทศประสิทธิ์ ครูผู้ช่วย เป็นกรรมการและเลขานุการ ณ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร